ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้ก็
วันนี้มาทำอะไร เหมือนจะมาโดดสปริงบอร์ด
ไม่ใช่
ฮะ ทำอะไร
วันนี้นะคะมันจะเข้าเทศกาลช่วงสงกรานต์แล้วนะ
สงกรานต์
เราต้องหา อะไรกินหาที่เที่ยวอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยดี
มันไม่ค่อยดี
เราก็เลยจัดที่บ้านเราเลย
นี่เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้าน
ใช่เล่นที่บ้านเราเลย
โอ้มันต้องอย่างนั้น
นี่เลย
นี่ฮะ
นี่เลย
เล่นในสระเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ฮะ อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องตาครับ
น้องทัดอะไร
น้องตาพี่ที่สถานทองคำ
พิสิทธิ์สันทองคำมีเชื่อมีช่องหรือเปล่าลูก
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องไมตัส
น้องนายตั๊ด
นี่ตุนล่มไปคานหนึ่ง
หนีบนิ้ว
ช่วยเตรียมสถานที่ใช่ไหม
ใช่
ช่วยเตรียมสถานที่นะครับ
อันนี้คือซุ้มหมูกระทะของเรา
ซุ้มหมูกระทะเฮ้งามไส้หมูกระทะมึงแดกในนี้
ใช่ ก็ เห็นเขาไปเล่นกัน
ฮะ
ไปตามลำธารไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
คนมันเยอะ
ออันนี้มันจะได้ฟิลเล่นน้ำด้วยนะ
ก็เรามีบ่ออยู่แล้วไงหลังบ้าน
มึงแย่งที่ปลาเฮ้ยที่ปลาเอ้าปลากู
ปลาไม่มีแล้ว
ปลาไปไหนอะ
ยุ่น
นู่นปลาแอบตรงลูกบอลมันไปกินลูกบอลกัน
<laughs> พี่หนุ่ยมึงก็พูดไปเล่นไปได้บ่อปลาไม่มีปลายังไงอะ
เอาก็ปลามันตกใจลูกบอลไงเห็นไหมล่ะน่ะมันกินลูกบอลกันไงี
นี่นะครับ น่นะครับดูปลา
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ นี่นะครับพี่หนุ่ยมึงกินหมูกระทะในบ่อปลาเชียวเลย
นั่นเนี่ยปลาเต็มหมดเลย
โอ้ย
โอ้โห
เนี่ย
บ้านกินลูกบ้าน
สุดยอด
เห็นไหมเนี่ย
อ้าว
โอ้
เนี่ย
โอ้
นะครับตัวใหญ่ด้วยนะปลานะ
เป็นคำเลย เนี่ย
ปลาอะไรต้องถามน้องตั๊ด
ปลาอะไรลูก
ปลาถวายปลาตุกปลาหมอ
ไม่
ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวมืดนะคะไม่พูดเยอะไม่ทำไม่ลีลาแล้วน้องตั๊ดลง
เอาโอ้โหจัดไปว่างั้นนะครับโอ้โห
จัดไป
ลงอย่างไวนะครับเอ้าแล้วข้างล่างไม่มีบันไดทำไง บันไดโอ้
เตา
โห นะครับจะเลยไปเตาซะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำการขนอุปกรณ์ของเรานะที่เราจะทำการกินเสบียงของเราแหละ
เอาไปวางโน่นนะ
เข้านู่นเลยเนี่ยฮะพี่กดก็มาแล้วนี่เลย
พี่กดเอา
หมู
มีหมูกระทะไม่มีพี่กดยังไงล่ะพี่นุ้ย
อันนี้ผัก
อันนี้ผักนะครับ
นี่ดูชุดของน้องตั๊ดน้องตั๊ดให้ผู้ชมดูก่อนดิลูก
โอ้โห โอ้โห โอ้ โห
ให้ผู้ชมดูก่อน
นะครับโอ้โหนะครับจะได้กินไหมนะครับก็กล้องนะครับต้องจับจ้องไว้ที่น้องตั๊ดก็แล้วกันนะครับโอเคมีโอกาสได้กินนะครับ <laughs> อันนี้นะครับก็เป็นเหมือนเล่นน้ำด้วยกินหมูกระทะด้วยมันประมาณนะเปล่าพี่นุ้ย
ใช่
ต้องเติมน้ำสักหน่อยแล้วไหมนะครับ
ฮะ
ต้องเติมน้ำสักหน่อยไหม
ทุกคนนี่
เติม
พี่กดจะพูดอะไรบ้างไหม
รอกินครับ
ฮะ โอ้โหของแท้เลยนะครับโอ้โหเหมือนว่าน้องในตัดนะจะฟินกับเขาหมด
ถ้าเจออะไรบางอย่าง
น้องตัดระวังปลาตอดกระปูนะลูก
เหมือนตัดเจออะไรบางอย่างอ่ะ
เจออะไรนะลูก
คาถา
แทนเจอถ่านนะครับใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ถ่านนะครับมีโทรศัพท์กันหรือเปล่านะครับ
ไม่ได้เอาลงมา
โอเคนะครับ นี่นะครับก็อันนี้คอนเซปต์พี่นุ้ยบอกว่าต้องนั่งแช่น้ำนะครับ
ทุกคน
โอ้โหนะครับทุกคนลงแล้วนะครับ
นี่
ก็เหลือนะครับครัวพี่หนูยังไม่มานะครับไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
ไปกิน
โอ้โหนะครับไม่ต้องฟังเสียงนะครับพี่กดนะครับ พี่นุ้ย พี่กด กินแล้วนะ
ทุกคนตาเจอมึงอย่างอยู่ใต้น้ำอีกแล้ว
เจออะไรแล้วลูก
ฮะแทนหอย
โอ้โหมีหอยขมด้วยเหรอลูกโอ้โห
หอยทะเลเปล่า
โคตรเท่เลย
หอยทะเลหรือเปล่า
มีหอย ฮะ
หอยนางรมหรือเปล่า
หอย
หอยนางรมมันมีเหรอโอ้รู้จั
หอยนางรมหอยนางรม
กหอยนางรมซะด้วย
เข้าไปก็มาแล้ว
สบายเกินไประวังหัวจะไปโดนเตาเขาขึ้นเอาอันนี้ไปวางริมโน้น
นี่นะคะตอนนี้พี่กดก็ทำการ ใส่แล้วโอ้โหทุกคนดูดิ แบบว่าจุกๆเลยนะคะมีปลาหมึกมีกุ้งมีลมควันมีลูกชิ้นปลามีหมูมีผัก โอ้นี่นะคะ เอาแล้วนอนบับแรกของพี่กดนะคะบับแรกของพี่กด
ว้าวลูกชิ้น
โอ้โหน้องตั๊ดเป็นไงลูกน่ากินไหม
น่ากิน หิว
น้องตั๊ดหิว
หิวพอดี
หิวพอดี
โอ้ยร้อน
ตักลูกชิ้นดีๆลูกตักชิ้นดอกดีๆโอ้โอ้ตักใส่ถ้วยโอ้ตักใส่จานเอาทิ้งไว้ก่อนต้องทิ้งไว้ก่อนลูกให้มันหายเย็นก่อนนะน้องตั๊ดถึงจะกินได้นะลูกแต่ถ้าพ่อกดกินได้เลย
นี่นะครับอ๋อพี่นุ้ย FC
เฮ้ยพี่นุ้ยบอกว่าพี่นุ้ยไม่รอแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
พี่นุ้ย F เดี๋ยว FC บอกว่าอยากดูที่ปากพี่กด ดีๆหน่อยแบบร้อนๆน่ะ
อ๋อ
แบบควันขึ้นแล้วก็ใส่ปากเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ อันนี้ดู จุ่ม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 
โอ้
อือหือ
ฟินมากขอคำใหญ่กว่านี้หน่อยพี่นุ้ยน้องๆบอกว่าคำมันน้อยไปบางทีมันอาจไม่ร้อนไงร้อนไม่จริงไง
อือหือ เฮ้ยมัน มันต้องเอาฮอทดอก อ
นี่
โอ้โห มันของจริงนี่หว่า
ของจริงของแท้ด้วย
ของแท้แน่นอนนุ่น
โอ้เอาหมูด้วย
โอ้โห
<laughs>
โอ้โอ้
โอ้โหน้องตัดงงอะน้องตัด
โอ้
งงเฉยน้องตัดบอกว่าไงลูก
งงไหม
เฮ้ยลูกบอล
น้องตัดบอกว่างงเฉยนะครับ
โอ้โหนุ่น
นี่นะครับคำใหญ่
เอาลูกบอลหน่อย
โอ้โห
ลูกบอลลูกบอลนะ
อะไรลูก
ลูกบอลร้อน
โยนออกมาทำไม
อะไรเนี่ย
เป็นไงพี่หนู
เฮ้ย
ฮะ โอ้โหนะครับ
โว้
ก็ฟินมากนะครับอย่างเงี้ยพี่นุ้
โว้
ยว่าน้ำตกกับตรงนี้อันไหนฟินกัน
อันนี้ดีกว่า
ฮะ อันนี้ฟินกว่านะครับ
ไม่ต้องขี่รถไปไกล
ก็ได้กินด้วยได้แช่น้ำน้องตัดดับฟินกับเขาเลยน้องตัดระวังปลาตอดกระปูนะลูก
โอ้มีปลาด้วยเนี่ย
มีมา นี่นะ
ไม่เห็นก็เลยขึ้นเลย
ฮะ
ปลามันชอบตาเหลือกหมดเลยอ่ะ
โอ้โหนี่นะพี่นุ้ยถ้าแบบนี้ ถ้าสงกรานต์เป็นยังไง
อยากกินบาดี
สงกรานต์ก็อยู่แบบนี้นะไม่ต้องไปเสียค่าน้ำมันแล้วก็ ไม่ต้องไปเสีย
ช่วงโควิดต้องอยู่แต่บ้าน
นะแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าอาหารแพงๆแหละ อยากกินอะไรก็ทำเอาใช่ไหม กินหรูอยู่สบายนะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้คืออะไร
นุ้ยกับ ยายกับพ่อกินกันอยู่แต่ต้องสนุกกันแล้วแหละ
เหรอ
ใช่
น้องตัดไม่กินเหรอลูก
ดูนี่นะ ว้าว
โอ้โหโอ้โหนะครับ
ว้าวว้าว
ก็โชว์สเต็ปเล่นน้ำแหละไม่มีอะไรนะครับน้องตัด
นี่ใช้ขาข้างเดียว สุดยอดปะ
โอ้ย
นั่นไง
เนี่ยไง
น้ำใส่หมูกระทะเข้าไปแล้วทำไม
บอกว่าให้เลิกเล่น
น้ำซุปเขามีนี่หมูกระทะลูก นี่นะครับก็อันนี้นะครับมีการบ่นกันนิดหน่อยนะครับว่า นะครับไม่วางช้อนนะครับ ดูนะครับก็อยากจะให้นะครับน้องๆนะครับได้ดูนะครับ ท่าฟินของพี่นุ้ยนะครับ ดูท่านั่งพี่นุ้ยมันใต้น้ำนะครับเฉียบมากนะครับโอ้
ทุกคนดู
ฮะ
ถ่ายมาตัวเบคก็ฮอนบ้าง
เอาเบคกฮอนอยู่นี่เองเหรอ ทำอะไรแล้วลูกโอ้ยเอาแย่เดี๋ยวงานเข้าอีก
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมตาทอยครับ
อ้าวน้องตัดพลอยหรือตัดกับตาละโอ้โหมีช่องเยอะด้วยอ่ะ
เออ
หนังกบจริงๆด้วย
เออ
เป็นไงพี่กดฟินไหม โอ้โหนะครับพูดไม่ทันนะครับ คนฟินที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะเป็นในตัดนะ
เล่นน้ำ
แบบนี้ไม่อันตรายด้วย
ใช่
จะเกิน จะหลูเกินไปแล้ว
น้องตัดบอกเพื่อนๆหน่อย เวลาเล่นน้ำต้องยังไงต้องมีอะไร
ไม่ห่วงยาง
เอามีห่วงยางแล้วก็มีอะไรอีก
ผู้คอง
มีอะไรนะ
ผู้ครอง
ผู้ปกครองถูกต้องนะครับ
พี่กดไม่
ต้องมีฮะ
ตดในน้ำ
ตีแม่เลย
โอ้โห
ตีแม่เลย
เจอพวก มีการนะครับบ่นกันใต้น้ำนะครับ
นิสัยไม่ดี
บ่นใต้น้ำนะครับว่า
ไม่ไหนไม่ตี
ไม่ยอมวางช้อนเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
พี่นุ้ยต้องรีบหนีบมาใส่จานอะ ไม่งั้นก็ไม่ทันพี่กด
ทำไม หาย
กว่าจะเย็นไงพี่กดมันไม่ต้องรอเย็นไง
โอ้ ร้อนเลย
เวลาก๋วยเตี๋ยวเขาก็ต้องกินอะไรร้อนๆเนี่ย
ดูได้ยินไม่ใหญ่ได้ยินไม่หยุดเลย
เป็นไงพี่นุ้ย
เป็น
เป็นไงครัวพี่หนู
กินข้าวยังไม่หมดจานเลย
โอ้โหมัวแต่กินข้าวนะครับไม่ทันพี่กดแล้ว
ดูเนี่ย ดูเนี่ย
ฮะ
กินไม่ทันพี่กด
ร้อน
โอ้ยร้อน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  กุ้งอุ้ยร้อน
นะครับ ก็เขากินหมูกระทะกันดูเหมือนว่าพี่กดจะกินเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวนะบอกกินร้อนๆว่างั้นปุดปุดปุดเลยนะพี่นุ้ย
พี่นุ้ยต้องเอามาใส่จานอ่ะ
ฮะ ไม่งั้นกินไม่ทันเขา
ก็ต้องรอเย็นไงพี่กดมันไม่รอเย็นพี่กดมันซัดได้เลยอ่ะ
โอเคในตัดยังไม่บ่นเลยนะครับ ในตัดฟินไหมลูก
ฟิน
ฟินอะไร ฟินได้เล่นน้ำนี่แหละ
เขารอกุ้งเขาแล้ว
ฮะ โอ้โหกินกุ้งเลยเหรอลูก
จะร้อนอยู่
ร้อนอยู่
ลงแช่น้ำ
แช่น้ำเลยเหรอ
มีการแม่กูยังไม่ได้ตักเลยกูจะกินข้าว
เอาแล้วนะครับหมูหายนะครับ มัวแต่ย่างนะครับ พี่กดแดกหมด
ขาดเลย
โอ้โห
พัง
นี่
ไม่รู้เรื่อง
เป็ดร้องเอ้ยม้าร้อง
เสียงก็โหยหวนนะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตัวอะไรนะอันเนี้ย
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นร้องนะครับ โอ้โหถ้าจะฟินมากพี่นุ้ย
ไม่มีคนกินไงเขาอิ่มกันแล้วเนี่ย ของเหลือ
ก็ทางที่ดีนะคะ เราหาสถานที่ที่อยู่ภายในบ้านเราอะจัดหาสถานที่แบบไว้สำหรับกินช่วงเทศกาลอะไรได้เลย ไม่ต้องออกไปข้างนอก
อันนี้แนะนำท่านผู้ชมใช่ไหม
ให้สิ้นเปลือง ใช่
ช่วงเทศกาลนะ
แค่ลงมาดิ
ไม่ต้องออกไปสิ้นเปลือง ไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโควิด safe อยู่ในบ้าน
save ตังค์ด้วย
ใช่
ค่าน้ำมันนะ
น้ำมันแพงมาก
อยากจะบอกอะไรกับลุงบ้างไหม ลุงข้างบ้านเนี่ย
ไม่อยากจะยุ่งกับเขา
ไม่อยากจะยุ่งกับลุง
ใช่
โอเค
ก็ถ้าคนไหนชอบนะคะ วิธีการกินหมูกระทะหาแนวกินแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย